เบี้ยแก้ของที่ทุกคนควรมีพกไว้ติดตัวกันนะคะ เบี้ยแก้ห่วงสแตนเลสตัวนี้เป็นของหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว สร้างประมาณปี 2516 ถึง 2518 เพื่อใช้แจกงานกฐินไทยโทเร โดยมีชื่อเรียกกันติดปากรุ่นนี้ว่า เบี้ยแก้โทเร ซึ่งในสมัยนั้นนะคะ โรงงานไทยโทเร ได้ขอความเมตตาบารมีจากหลวงปู่เพิ่ม ให้ช่วยสร้างเบี้ยแก้ และนำห่วงสแตนเลสมาถวาย จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะคะ เป็นขาห่วงสแตนเลส ก่อนจะชมรายละเอียดของเบี้ยแก้ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ในช่วงปี 2516 นั้น เล่ากันว่า คนงานในบริษัทไทโทเรเท็กทามิลมักโดนผีหลอกกัน ทางเจ้าของโรงงานจึงได้ขอเมตตาบารมีให้หลวงปู่เพิ่ม ช่วยสร้างเบี้ยแก้ โดยทางโรงงานได้นำห่วงสแตนเลสมาถวาย จนกลายเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนตามมาตรฐานของรุ่นนี้ และได้ทำแจกให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมงานกฐินในปีนั้นด้วย เบี้ยแก้หลวงปู่เพิ่ม เมื่อหลวงปู่ได้บรรจุปรอทปิดทับด้วยชนโลงใต้ดินแล้ว จะให้พระลูกวัดนำไปหุ้มด้วยตะกั่ว จากนั้นท่านจะลงเหล็กจารและปลุกเสก แล้วจึงให้ลูกศิษย์นำเบี้ยแก้ไปถักเชือก เป็นลักษณะวนตามเข็มนาฬิกา แล้วนำมาทารักซ้ำหลายๆ ครั้ง พุทธคุณของเบี้ยแก้นั้นสามารถป้องกันภัยต่างๆ แก้ปีชง หนุนดวงไม่ให้ตก ช่วยกลับเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี นิรันตราย แคล้วคลาด ปลอดภัย กันผี กันคุณไสยต่างๆ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายต่างๆ เป็นเลิศ จนมีคนโบราณกล่าวเป็นคำกรไว้ว่า หมากดีที่วัดหนัง ท่าเบี้ยขลังวัดกลางบางแก้ว ไม้ครูคู่วัดอิน สวนมีดบินวัดหนองโพ ถ้าอยากรู้วิธีการสร้างเบี้ยแก้ของหลวงปู่เพิ่ม กดติดตามไว้นะคะ แล้ว Ant จะมาเล่าให้ฟังค่ะ